นี่ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยมึงนี่มาดูนี่
อะไร เป็นอะไรเนี่ย
มึงดูนี่นี่มึงดูรถใครเนี่ยแม่งจอดหน้าบ้านแม่งดูขวางดูไม่ให้ช่องประตูกูออกด้วยมึงดู
เฮ้ย เออ
จอดเป็นนานสองนานแล้วเนี่ย
ใครวะ
เฮ้ยพี่คุณ มาจอดรถอะไรขวางอะไรตรงเนี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นจอดแป๊บเดียวผมจอดไม่นาน
จอดแป๊บเดียวมันก็ไม่ควรจะจอดหน้าบ้านไหม
จอดอะไรเนี่ย
เออมาจอดอะไรแบบเนี้ยเออการดูที่เนี่ย
จอดทำไมเนี่ย
ถ่ายไว้ดูนี่มึงดูหน้ามักง่าย
ผมจอด
โคตรมักง่ายเลยอะ
โอ้ยโหทำไมต้องว่าขนาดนี้อะพี่
ไม่มันไม่สมควรจะมาจอดหน้าบ้านคนไหม
เออ
เดียวจะเป็นไร
ทำไมไม่จอดเยอะแยะเนี่ย
เออ
ขวานี่ก็ทำไมไม่จอดมาจอดอะไรตรงนี้อะ
ผมก็บ้าผมจอดแป๊บเดียวน้ำมันมันหมด
อ๋อน้ำมันหมด
อ้าว
น้ำมัน
ดันดันที่มึงอะ ดันดิดันก่อน เออเอาดันที่มึงอะ ดันดันเอาไปช่วยดันตู้ เอาละดันรถแล้วไปซื้อน้ำมันยังอะ
ยังเลยพี่
ทำไมอะ
ตังค์ไม่มี ลืมเป๋าตังค์มาลืมอะไรหมดทุกอย่างเลย กูยืมก่อนได้ไหม
สวยกูอีก
200 200พอพี่200
ยืมไหมอะ
มีไหมเนี่ยแบงค์500นะพี่เนี่ย
ไม่เอาไป200พออ่ะร้อยเดียวก็ได้มั้ง
โอ้ย200น้ำมันแพงพี่ช่วงนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่เติมให้ก่อนนะจอพยางเข้าไอ้นี่ก่อน
ไม่เดี๋ยว จอดรถหน้าบ้านแล้วต้องเสียตังค์ด้วย
อะไร